สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เจอกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้จะเจอกับน้องเอมมี่เอมมี่อัปเดตเป็นรถเข้าใหม่ให้ชมนะวันนี้เอมมี่อัปเดตเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่ง อย่าง Toyota Fortuner 2.5 ตัว V นะคะขับ 2 รถปี 2014.15 สีเทาดำคันนี้นะคะแต่งสไตล์ offload รถบ้านมือเดียวเลขไมล์220,000 โล กับราคา 499,000 บาทเท่านั้น ใครที่สนใจนะคะเล็งหาตามหาอยากจะได้รถ 7 ที่นั่งไม่ข้าม 500,000 คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ คุณลูกค้าจ๋าตัวรถสีเทาดำนะ สีสวยมาก รถมือเดียวป้ายแดง และแต่งสไตล์ offload ได้แบบโอ้โห สวยงามมากๆค่ะนะใครที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างใต้คลิปขวามือ เบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้เลยค่ะ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริง ทดลองขับ test ได้กันได้เลยที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ค่ะ มาค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ชมรายละเอียดตัวรถรอบคันกันไปพร้อมๆกันกับเอมมี่ได้เลยค่ะนะคะในส่วนของตัวด้านหน้าคันนี้นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับหลอดฮาโลเจน และพี่ดูตัวกระจังหน้า เจ้าของเดิมนะคะ แต่งเป็น Kevlar คาร์บอนและพี่ดู Kevlar แท้นะ Kevlar แท้ดีมาก ไม่มีร่องรอยถลอก ไม่มีการใช้งานหนักดีมากๆค่ะ และพี่ดูชุดกันชนหน้าสวยมากนะคันนี้มีไฟ LED ตัดหมอกให้เรียบร้อย คือเอาง่ายๆเลยว่า ตรงไหนที่เป็นโครเมียมเนี่ย เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนเป็นตัว Kevlar หมดเลย โอ้โห สวยมากนะคะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 ด้วย ได้ความประหยัดอัตราการเร่งก็ดีนะคันนี้ ในส่วนของตัวล้อแม็กคันนี้นะคะเจ้าของเดิมเนี่ยเปลี่ยนล้อสไตล์ offload เนี่ยฮะมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะเป็นยาง offload อีกเช่นกันค่ะ ปี 2024 พี่ดูดอกยางสิ ดอกยางเหลือเยอะมากใช้งานได้ยาวๆเลย แค่ล้อกับยางนี้ชุดนี้มี 4-5 หมื่นแน่นอนค่ะพี่นะ จัดให้เรียบร้อย เนี่ยพี่ดูนะคะเนี่ยชุดแต่งของเขาจัดมาให้เป็น Kevlar คาร์บอนหมดเลย ครบชุด สวยมาก รถเพิ่งมาถึงที่เพชรยนต์ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ 4กก 9661 กรุงเทพได้ป้ายนี้ใช้งานเลยค่ะ พี่ดูสภาพตัวรถอะไรหนูให้ดูกระจกนี่ กระจกเป็นกระจกเดิมหมดเลยนะ กระจกเดิมโตโยต้าแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยปกติเป็นโครเมียมใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็น Kevlar เหมือนกัน มีไฟเลี้ยวในตัว ติดกันสาดให้เรียบร้อย 4 บาน พร้อมติดฟิล์มยี่ห้ออย่างดีเลยนะ ฟิล์มรอบคันเรียบร้อยแล้ว เนี่ยกันรอยก็ยังเป็น Kevlar สวยมาก พี่ดูภายใน ภายในรถสวยนะ รถไม่ช้ำ สภาพดีมาก โครงสร้างเดิมหมดสีเดิมโรงงานค่ะ โครงสร้างเดิมสีเดิม ประวัติชนหนักพลิกคว่ำไม่มีและแอร์เย็นมากเลยนะเนี่ยเพิ่งสตาร์ทเองแอร์เย็นมากคันนี้ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ เบาะหนังเดี๋ยวหนูส่งสปาให้นะคะ เบาะไม่ขาดนะ ไม่ยับไม่ขาดไม่ยุ่ย ลายไม้ตกแต่งสวยงาม นะคะมี พรม กันเปื้อนให้ด้วยเรียบร้อย ออปชันเจ้าของเดิมคือจัดมาให้เดี๋ยวออปชันเดี๋ยวเอมี่อธิบายอีกทีหนึ่ง ให้ดู รถรอบคันก่อนดูโครงสร้างเนี่ยเดิมหมด กระจกเดิมโตโยต้าทุกบานมีม่านให้ด้วยนะคะ มีม่านให้ด้วยเนี่ยมีรางให้เรียบร้อย ครบเลย ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำ ใครที่หารถไว้ใช้งานสไตล์ offload นะคะถือว่าคันนี้ต้องรีบจองและพี่นะรีบจองและ พี่ดูค่ะเบาะโอ้โหสภาพดีมากนะรถปี 14.15 คันนี้เหมือนจะเป็นรุ่นเฉพาะที่ภายในเป็นสีดำนะ ก่อนที่จะเป็น minor change ค่ะปี 1415 ภายในจะเป็นสีดำ ด้านหลังไฟท้ายก็เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะเป็นไฟท้ายรมดำอย่างนี้ โหลงตัวมากคันนี้ นะคะ ก็คือมีตัวชุดกันชนหน้าหลังให้เรียบร้อย โหคันนี้สวยจริงๆที่นี่ Kevlar หมดเลยทั้งระบบ Kevlar ทั้งระบบค่ะคันนี้ นี่เห็นไหมคะ โอ้โหงามมาก เนี่ยโครงสร้างให้ดู น็อตไม่มีขยับค่ะโครงสร้างสวยเนียนโครงสร้างสวยเนียนมากคันนี้สภาพดีสุดๆ รีบจองให้ทันนะพี่นะต้องบอกก่อนเลยว่ารีบจองให้ทัน นะช้าก็คือไม่ทันและรถสภาพดีอย่างเงี้ยหายากมาก พี่ดูดิภายในไม่ช้ำเลยค่ะฝ้าด้านบนไม่มีร่องรอยการใช้งานหนัก มีกล้องมองหลังกล้องบันทึกภาพให้เรียบร้อย นะคะแล้วก็กล้องถอยก็มีให้นี่กล้องถอย กระจก Android เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว กระจกด้านหลังก็เดิมโตโยต้านะคะ ของเรามีการคัดเกรดคุณภาพตัวรถเข้ามาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าสบายใจหายห่วงได้เลยว่ารถของเราเนี่ยไม่มีย้อมแมวแน่นอนค่ะ นะ Fortuner 2 2.5 รุ่น V โฉมแชมป์นะคะตัว ภายในดำ จัดมาให้เรียบร้อยแล้ววันนี้ที่เพชรยนต์เนี่ยโครงสร้างคือกระจกเดิมทุกบาน โอ้โหคันนี้ใครได้ไปเนี่ยโคตรคุ้มเลยในราคา 499 499,000 บาทเท่านั้นนะขออนุญาตปีนขึ้นหลังคาค่ะ พี่ดูหลังคาไม่มีรอยบุบรอยถลอกนะคะมี แหลกหลังคาให้เรียบร้อยพร้อมบรรทุกเลยคันนี้ คือออกไปปุ๊บพี่พร้อมใช้งานขี่ขึ้นเหนือล่องใต้ไปเที่ยวได้เลยนะคะสำหรับรถ7ที่นั่ง 499,000 บาทเท่านั้นนะคะฟรีดาวได้ด้วยจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะซื้อสดได้นะเรื่องราคารายละเอียดยังไงมาคุยกันเนี่ยกระจกเดิมทุกบาน เนี่ยดูม่านก็คือเป็น private ฟิล์มก็ทึบและมีม่านอีก private มากเอาไว้ นอนบนรถไม่อยากให้ใครเห็นข้างในก็ได้หมดเลย โครงสร้างคือเดิม เนี่ยค่ะเดิมหมดเลยคันนี้ รับประกันนะคะว่าสวยมากๆเบาะก็มีรอยแตกตามการใช้งานเนาะแต่ว่าไม่ขาดถือว่าเจ้าของเดิมใช้งานรถค่อนข้างดีมากๆนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคนขับด้วยขออนุญาตขึ้นด้านในนะคะเดี๋ยวเอมี่ให้ดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันคันนี้นะคะเลขไมล์ 227,000 กิโลไมล์เดิมไมล์แท้นะพี่นะรถคันนี้10 ปีตกวิ่งปีละประมาณสัก 20,000 โล ถือว่าใช้งานน้อยมาพร้อมกับตัวหน้าจอ Android นะคะที่เจ้าของเดิมติดตั้งให้เรียบร้อยนะมีระบบ Navigator แผนที่นำทางแม่นยำนะคะมีให้เรียบร้อยนะ สัมผัสเลิศด้วย YouTube ASP นะ Bluetooth โอ้โห หน้าจอดีมากทัชสกรีนดีมากนะมูลค่าน่าจะหลายบาทอยู่ ก็คือเชื่อมต่อได้หมดเลยพี่มีจุกมีอะไรให้หมดเนี่ย AUX คำแนะนำการตั้งค่ารถยนต์ข้อมูลรถมีก็ มีเหมือนกันนะตัวนี้เพลง แล้วก็มีกล้องถอย นี่กล้องถอยภาพชัดเลยคันนี้ชัดแจ๋ว ในส่วนของตัวแอร์คันนี้นะเป็นแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลค่ะปรับอุณหภูมิภายในรถอัตโนมัติเลยที่วางแก้วน้ำนะคะ ที่เสียบ USB AUX ที่จุดบุหรี่มีให้หมดเลยเกียร์ออโต้ขั้นบันได กระจกมองหลังเป็นกระจกตัดแสงค่ะ นะเป็นกระจกตัดแสงเนี่ยบอกหมดเลย ทุกอย่างกล้องบันทึกภาพด้านหน้าพี่ดูคอนโซลด้านหน้าดิรถไม่ช้ำ ไม่ช้ำเลยจริงๆคันนี้ นะคะแล้วกุญแจเนี่ยมีให้2ดอกขออนุญาตค่ะกุญแจมีให้2ดอกด้วยกัน นะปรับไฟสูงต่ำได้ นะกันขโมยมีให้หมดเลยตัวนี้พวงมาลัยเป็นของ multifunction นะคะของเดิม Toyota มีแอร์แบ็กให้เรียบร้อยลายไม้ตกแต่งสวยงามตามสไตล์ของ Fortuner รถคลาสสิก พี่ดูโครงสร้างคือเดิมหมด นะคะโครงสร้างคือเดิมหมดเลยไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนคันนี้นะรับประกันเลยว่าคุณลูกค้าจ๋าได้รถสวยคุณภาพดีเกรด A แน่นอนค่ะ Fortuner 2.5 ตัว V นะโฉมแชมป์เดี๋ยวเอมี่ขออนุญาตพาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันค่ะ มาค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันคันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.5 ดีเซล D4D นะคะ DDI Blue Power R ของตัว Fortuner เนี่ยค่อนข้างเลิศเลยนะเครื่องยนต์ทนมากๆเลขไมล์ 200,000 โลแต่เป็นรถที่เข้าศูนย์ดูแลโดย R ศูนย์ทุกระยะเครื่องไม่เคยมีปัญหานะคะ นะ ดีมากคันนี้แหละพี่ดู มีแต่ด้วยนะคะลมแต่คือแต่จัดเต็ม ไม่กล้าบีบ กลัวสะดุ้งนะคะ เนี่ยคานหน้าคือเดิมหมด คานหน้าเดิมหมดเลยคันนี้ เห็นไหมคะคานหน้าแก้มทุกอย่างเดิมหมดเลย L ไฟยึดน็อตยึดไฟหน้าแบตเตอรี่ดูแลให้ใหม่นะคะแล้วก็ฝากระโปรงให้ดูกันค่ะนะ ขออนุญาตนะคะในความมืดมันย้อนแสงนิดนึงเนี่ย ไม่เคยแกะไม่เคยถอดฝากระโปรงนะคะแล้วพี่ดูแผ่นเพจ แผ่นเพจสติ๊กเกอร์ตามอกต่างๆ ทุกอย่างยังคงสภาพเดิมอยู่ ภายในห้องเครื่องดีมากคันนี้ หาอยู่ต้องรีบจองแล้วนะพี่นะคันนี้นะ 499,000 บาทเท่านั้นกับ Fortuner โฉมแชมป์เครื่องยนต์ 2.5 หายากมากๆนะ แล้วเป็นรถสีเทานะคะเทาดำรถสีพิเศษสวยมากๆจริงๆคันนี้ และแต่งสไตล์ offroad อีกนะคะมีชุด อะไรจัดการให้หมดเลย roll bar หน้าหลังนะคะ มีโหครบมากคันนี้ เป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเลยในบริษัทเพชรยนต์ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจอยากเป็นเจ้าของอยากจับจองรถครอบครัว 7 ที่นั่งอย่าง Toyota Fortuner 2.5 ตัว V รถปี 14.15 เลขไมล์220,000 โล ตกวิ่งปีละประมาณ 20,000 โล กับราคา 499,000 บาทเท่านั้นคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถบ้านมือเดียวสภาพสวย แต่งสไตล์ offroad นะคะรับรถพร้อมใช้ได้เลยคันนี้นะ ไม่มีอะไรต้องเก็บงานเพิ่มเติมแล้วนะเดี๋ยวเราสปาล้างขัดสีเก็บงานเล็กน้อยมากๆเลยคันนี้คือสภาพดีสุดๆค่ะ รถไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำกลับสีกอไมล์100%ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลย เรามีการตรวจ inspection ให้ 274 จุด ซึ่งลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะในตัวของบริษัทเพชรยนต์ที่เราเปิดบริการมา 27 ปีค่ะ ใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 เบอร์เอมมี่ทักแชท add ไลน์กันได้เลยค่ะนะคะเบอร์เอมมี่เนี่ย add ไลน์ได้นะรายเบอร์โทรขึ้นไลน์เอมมี่เลย ใครที่สนใจอยากมาชมรถตัวจริง หรืออยากจองเนี่ยกลัวไม่ทันเนี่ยรีบโทรมาขอจองได้เลยค่ะพี่จ๋านะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศทุกจังหวัดเหนือใต้อีสานออกตกค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะจะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ